ครับเราจะมาดูการปรับเสียงแตก
อืม
preset ที่ผมใช้นะครับ
ตอนเราเข้าวอลไป
ผมจะเซตไว้ใน A2 นะครับ
เข้าวอลเกมไม่ได้
อันแรกเนี่ยจะเป็น ZNR นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เท่าเดิม ค่าเดิมเลยนะครับจากเสียง clean เอฟเฟกต่อมาจะเป็น
น่าจะไม่มีดูทรง
Overdrive นะครับ Overdrive ผมก็ปรับประมาณ
AFK กันไหมพี่
gain ที่ 40 นะ โทนก็กลาง 50 นะ เลเวลที่
ไม่มีอะไรทำเลย
40 นะ อันนี้จะมีแค่หน้าเดียวนะครับ
แล้วอาหารพี่ก็ได้
ก็ปรับแค่นี้เลย ไปเป็น Tape Echo Delay อันนี้ก็เท่าเดิมนะครับ Time 600 เหมือนเดิม mix ที่ 30 เพิ่มฮอเข้าไปด้วย Reverb นะครับ
ไปก็ได้พี่
ก็เท่าเดิมของเสียงคลีนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงที่ได้นะครับ ความแตก picking ได้
อืมมีอะไรกันแบบครับ
แตกผ้าๆหน่อย
ขอบคุณแล้วมั้ง
ให้เสียงยาว
คุณนาวิน่าจะที่สุดแล้ว
โซโล่ได้นะครับโซโล่ เพลงช้าอะไรอย่างงี้
ได้ข่าวคุณนี่ที่ดีสุดแล้วพี่
จะปรับ Pedal Shift Pedal
เอาเลยครับ
อยู่ไหนนะ
ตอนเราเข้า
อันนี้ชื่อเป็น OD นะครับ Overdrive ก็ย่อเป็น OD Pedal ผมจะปรับเป็นที่ mix ของ Echo Delay นะครับ Tape Echo Delay ก็ mix เท่ากับ เสียง clean นะครับ คือถ้ากดลงสุด 30 นะ ถ้ากด หน้าสุดเลยก็เสียงเต็ม 100 นะครับ ไว้เวลาเล่นได้ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นเสียงแตกนะครับ เสียงแตกก็จะแรงขึ้นมาหน่อย เซฟได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม ZNR ส่วน Overdrive เนี่ยมันจะเพิ่ม gain เป็นที่ 70 นะครับ โทน 50 เลเวลที่ 40 ก็จะแตกเยอะขึ้นมาหน่อยครับส่วน delay กับ hall ก็เหมือนเดิมนะครับ Pedal ผมก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะดังขึ้นมา แตกหนักขึ้นมา แต่กีตาร์บางคนอาจจะเป็น humbucking นะครับ อาจจะไม่ได้ปรับเยอะขนาดนี้นะก็ใช้หูฟังเอานะครับ ใช้ความรู้สึกเสียง เป็น single coil นะครับ เวลาเราเล่นน้ำหนักที่มือก็ยังมีน้ำหนักอยู่ นี่ก็ไว้ rhythm ได้นะครับ ต่อมานะครับ A4 ผมจะตัดปรับเป็น ไดแล้วก็มีโซโล่ด้วยนะครับ ไว้โซโล่นะครับช่องนี้ ก็จะมี ZNR นะครับเหมือนเดิมใช้คอมนะตัวนี้จะใช้คอมขึ้นมา จะช่วยให้เสียงเราไอ้นี่เยอะขึ้นนะครับ ยาวขึ้นนะครับ แต่ใช้คอมตัวนี้ก็เสียงมันจะไม่ห้วนไม่ตัด ปรับ send มาที่ 6 นะครับ โทนก็ 6 เลเวลก็ 100 นะครับ มีคอมมาช่วยอยู่หน้า Overdrive นะครับ ต่อไปก็คือ Overdrive gain มาที่ 80 นะครับ โทนกลาง เลเวลที่ 40 ส่วน delay เหมือนเดิมนะครับ delay ผมใช้ตัวเดียวเลย แล้วก็ Reverb Hall เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะมาปรับที่ Pedal ตัวนี้นะครับให้คุมเธอเข้าไป ก็จะตั้งเป็น DR นะครับ Drive Solo เอาไว้ Solo ตั้ง pedal เป็น อันนี้เป็นความดังของ Overdrive นะครับ Effect Overdrive นะครับ ก็จะตั้งเป็น ถ้าเหยียบสุดเนี่ยจะ 40 เท่าเดิมนะครับ แล้วก็จะเร่งขึ้นนะเหยียบสุดเนี่ยจะเป็นที่ 60 นะก็จะดังขึ้นจาก 40 เป็น 60 เวลาเราไว้โซโล่นะต้องการให้มันดังขึ้นก็กดข้างหน้าสุดเลย ก็จะที่ 60 ครับ เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้อาจจะไว้เพลงหนักๆได้นะ แล้วก็จะโซโล่ก็เหยียบไปข้างหน้าได้จะโซโล่นะครับปึ๊บก็จะดังขึ้นโอเคครับ ผมก็ปรับประมาณนี้นะ มีอะไรสงสัยก็เม้นถามได้นะครับ อาจจะละเอียดไม่ละเอียดก็ ค่อยคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ